ใส่ แป้งของนี่ละใส่ผงของตัวผู้นี่แหละครับ เราก็สิเดี๋ยวไปผสมกับตัวเมียอันนี้ได้ผสมได้หลายนะครับ
เนี่ยค่ะ
มันจะเป็นลักษณะสีคำแคว
ค่ะ มันก็จะเป็นมันก็สิเป็นฝุ่น
เป็นแบบนี้เลย ก็ดูดรอบแรกสักก่อน
ผงขาว
ดูดแล้วเขาก็จังสีเอาไปตากอีกแล้วครับมันแห้งแล้วเขาก็จังดูดเอาผงมันอีกนะครับ
แม่นค่ะ พอมันแห้งแล้วเราก็จั่งดูดรอบใหม่อีก
อันนี้ ยังไงออกมาพอเราก็สิมาดูดให้เบิ่งครับวิธีดูดเอาเกสรตัวผู้เขาก็สิใส่เครื่อง
จ้ะ
อ่านี่ครับใส่เครื่องอ่าดูดฝุ่นนะครับ เพราะว่าเขาต้องดูดแล้วมันก็สิไปอยู่ในนี่แหละครับ แต่ว่าตรงปลายตรงนี้เขาต้องเอา อ่า
เอามุ้งแหล่หรือว่าผ้าขาวบางค่ะ
มุ้งแหล่พะแยง ครับ เพราะว่าเขาสิดูดเอาเฉพาะผงมันนะครับเขาต้องเอา
มาใส่ไว้
อ่า อันนี้มาปิดปากมันไว้เพราะว่าบ่ให้มันพวกเศษที่มัน
จ้ะ
อ่าเป็นเม็ดๆนี่แหละครับบ่ให้เข้าไปเอาแต่แป้งนะครับเราเลยต้องเอาแบบนี้แหละครับ
แม่นค่ะ
อ่าดูดดูดเลย
ดูดกันเลยจ้ะ
ละเอียดเป็นคลิปให้เบิ่งนะครับนี่แหละครับมันสิดูตรงนี้เลยครับ
เนี่ยค่ะ
ดูดเอาฝุ่นมัน
ดูดเอาผงมันนี่แหละค่ะ ผงเกสร ผงขาวดูดออกหมดซุหม้องเลยเดะค่ะ
สิกลิ่นหอมเลยนะครับ กลิ่นหอมเขาจะดูดเอาเลยครับ
ดูดเอาทุกหม้องเลย
แล้วก็ต้องเอา นะครับเวลาดูดเข้าไปใส่เครื่องดูดฝุ่นดูดมันจะ
แม่นจ้ะ
เก็บง่ายนะครับนี่แหละ ว่าที่เห็นอยู่ในขวดที่ไปผสมก็คือเป็นตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ล่ะจ้า เกสรตัวผู้
เกสรตัวผู้อินทผลัมครับ
แม่นจ้า
อินทผลัมนี่มันเป็นเพราะว่าที่ก็คืออ่าผลไม้อย่างอื่นครับ ถึงว่ามันติดจับมันก็จะเป็นรูปแฉกๆนะครับ มันก็เลยผสมบูรณ์มันต้องได้ผสมนะครับ
เราก็ทาง ๆ มันซะก่อนค่ะ ให้มันออกจากกัน
นี่ก็เขย่าให้มันแป้งออกนะครับ เป็นแบบนี้เลย แต่ว่าสามจันเนี่ยถือว่าผสมได้หลายอยู่ได้ครับเอาไปผสม กับตัวเนี้ยกับผสมได้หลาย
แม่นแล้วพี่น้อง จั่นนี่
ดูดเอาก็ดูดเอาเลยครับ
ดูดเลยค่ะ
เราเอาตัวกรองมันจะมีเป็นเม็ดๆเป็นอย่างนี้แหละครับ มันจะเข้าไปอันนี้ มันจะ ได้เฉพาะแป้งมันเลยครับเราเห็นแบบนี้
ฟังมันก่อนค่ะ
ถือว่าหลายเลยครับ อันนี้แป้ง
เกสรออกบ่พร้อมกันค่ะปีนี้ ทยอยออก
แต่ว่าต้นตัวผู้อยากออกตากอยู่ครับปีนี้แต่ว่าตัวเมียนี่มาปกติครับ แล้วก็มาต้องดูเอาสิครับ เพราะว่าถ้าเขาไปซื้อไปอย่างสิก็ถือว่ามันแบบ อ่าหลายบาทนะครับ เพราะว่าแป้ง อ่าไอ เกสรตัวผู้นี่ครับเกสรตัวผู้
เกสรนี่แพงอยู่ค่ะ
แล้วสั่งซื้อกับขีดนึงก็หลายบาทเลยเด้ครับครับไปตากแล้วก็
แม่นจ้ะเอาตากใหม่อีก
ไปตากให้มันอันนั้นมันก็จะได้เป็นแป้งออกมาอีกเข้ากับ
พู้นค่ะ มันก็ออกมาเรื่อยเรื่อย
มาดูเราอีก
เราก็เอาไปตากแล้วเราก็มายี ๆ เอาใหม่อีกค่ะ
ครับคลิปนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งแค่นี้เด้อครับเด้อ
ค่ะ คลิปนี้ยายอูก็ฝากไว้เท่านี้เด้อจ้า
เดี๋ยวเราก็ดูดแล้วก็มันสิอยู่ในนี้แหละครับเดี๋ยวเราก็มาเทเอาอยู่ในนี้เลยนะครับอยู่ในเครื่องดูดฝุ่นนี่แหละครับ
แม่นค่ะ มันก็สิกองอยู่ในนี้ค่ะ
ครับมันสิอยู่ในนี้เลยก็สำบายนะครับเดี๋ยวเราก็เทออก เหมือนเราดูดฝุ่นทั่วไปแหละครับเพราะว่าเรานะเราก็เทออกเลยเราจะเก็บไว้ในกระโปรงแบบนี้นะครับ
จ้ะ มันก็ นี่ค่ะ
ครับนี่จะเป็นแป้งมันนี่อันนี้ถือว่าใส่ไปแล้วนี่นะครับเราดูดเพิ่ม
อือเก็บไว้ ค่ะ
เราก็จะใส่ในกระโปรงแล้วก็เอาปิดไว้ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อครับ
ค่ะ
ครับนี่ให้ยายอุเราดูดให้มันแล้วกันเด้อครับ
จ้า ยายอูฝากรับชมด้วยเด้อค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ